สวัสดีครับ ผมธนานบุรีรัมย์ครับมารายงานตัว จะบอกว่ามีเรื่องเล่าตลกตลกขำขัน ก็คงจะไม่ผิดสักเท่าไหร่ 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ มีข่าวว่าพระภิกษุสงฆ์คนหนึ่งนะครับ ท่านมีนามว่าพระอาจารย์พล นะครับ พระอาจารย์พลลุงพล บ้านกกอกนั่นแหละนะครับ ทุกท่านครับ มีหญิงสาวคนหนึ่งนะครับ เป็นอดีตชี ไปแจ้งความดำเนินคดี กับพระพลว่ามีเพศสัมพันธ์ มีสายสัมพันธ์ลึกซึ้ง มีเรื่องของเงินเงินทองทองตลอดระยะเวลาที่คบหาใช้คำว่าคบหาเลยนะครับ ตลอดเวลา10 ปีที่ผ่านมาเนี่ย นะครับ ก็มีข่าวนะครับ ผมก็เลยคิดถึงคนคนหนึ่งนะครับ แกเป็นคนไทยในต่างแดนครับในสหรัฐอเมริกา ก็เลยไปถามว่ามันอะไรยังไงนะครับ ก็แกก็เล่า ให้ฟังนะครับ แกบอกว่าผมก็เลยถามนี่แหละนะครับ ถามว่าเอ้าเล่าให้ผมฟังหน่อยว่า พระพลก็ดี ลุงพลกกอกก็ดี ทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดเนี่ยนะครับ พี่ ช่วยสนับสนุนเงินทองเนี่ยนะครับ ให้ใคร มากที่สุด นะ <laughs> ครับ คือไม่ได้บอกว่าเป็นการ คือไม่ได้บอกว่าเป็นการหลอกลวงหรืออะไรยังไงนะครับ เป็นการช่วยโดยการช่วยเสน่หาให้โดยเสน่หาเนี่ยนะครับ อาจจะเป็นค่าดำเนินการ ค่าอย่างงู้นอย่างนี้อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ แกก็บอกว่า แกให้ทนายตั้มประมาณทัก300,000 กว่าบาท แกให้ลุงพลเนี่ยน้อยหน่อยแกบอกแสนกว่าบาท ตอนที่ลุงพลไปเปิดกิจการอะไรของแกเนี่ยนะครับ และให้พระพลเนี่ยนะครับ ช่วยในรูปแบบของการช่วยทำบุญ ช่วยในเรื่องของส่วนตัว คลาที่แม่แกเสียชีวิตอะไรเงี้ยนะครับ ก็ประมาณ300,000 กว่าบาท พระพลกับทนายตั้มเนี่ยนะครับ แกบอกว่าแกสนับสนุนเท่าๆกัน ได้ฟังแล้วผมก็ ก็สาธุด้วยนะครับ ก็ ไม่รู้ว่า จริงหรือไม่จริงนะครับ ฟังไว้ คุณละคิดเห็นยังไง นะครับ